ทำไมเราถึงหมดแรงง่าย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มต้นวันจริงจัง ทำไมสมองถึงเบลอ ทั้งที่หลับครบ7ชั่วโมง คำตอบไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจและไม่ใช่เพราะคุณพักผ่อนไม่พอ แต่เพราะร่างกายของคุณกำลังขาดการฟื้นฟูพลังงานในระดับเซลล์ ร่างกายของคุณกำลังดิ้นรนเพื่อฟื้นฟูพลังงานในระดับเซลล์ พลังชีวิตที่ควรจะถูกสร้างขึ้นใหม่กำลังสร้างได้ช้าลงทุกวัน หลายคนเลยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหรือเพิ่มกาแฟไปอีกแก้ว เพื่อบังคับให้ตัวเองรู้สึกตื่น มันอาจช่วยให้พลังพุ่งขึ้นเร็ว แต่กลับลดลงอย่างรวดเร็ว และยิ่งดื่มก็ยิ่งล้า ฟื้นไม่ทัน นี่ไม่ใช่การฟื้นพลัง แต่เป็นการเร่งระบบประสาทให้ทำงานหนักขึ้น และปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัวคือ ความเครียดสะสม การพักผ่อนไม่พอ และออกซิเจนที่ไปไม่ถึงกำลังกดระบบพลังงานของร่างกาย จนเกิดภาวะ burnout ภาวะล้าระดับลึกที่แม้จะพักก็ไม่ฟื้น จนเกิดภาวะ burnout หรือภาวะล้าระดับลึก นี่คือสิ่งที่ Body Vitality ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำ L-theanine เพิ่มคลื่นอัลฟาทำให้สมองนิ่งและโฟกัสดีขึ้น Rhodiola ลดภาวะล้าสะสม เพิ่มความทนต่อความเครียด Green Tea Extract คาเฟอีนแบบปล่อยช้า ทำงานร่วมกับ L-theanine เพื่อให้พลังนิ่ง ไม่ใจสั่น พลังนิ่งขึ้น ไม่พุ่งขึ้นเร็ว และไม่ตกกลางวัน โกรานาพลังยาวนานไม่ drop กลางวัน พร้อมสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อปกป้องเซลล์ไม่ให้เสื่อมเร็ว นี่คือพลังที่ฟื้นจากเซลล์ ไม่ใช่แรงกระตุ้นชั่วคราว ความเหนื่อยของคนยุคนี้ไม่ใช่เพราะคาเฟอีนไม่พอ แต่เพราะออกซิเจนส่งไปไม่ถึง Citrus Flavonoids และ Hesperidin ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดทำให้เลือดส่งออกซิเจนได้ดีขึ้นทั้งสมองและกล้ามเนื้อ เพื่อให้สารสำคัญดูดซึมได้เต็มประสิทธิภาพ Body Vitality ใช้ LNDT Liposomal Nutrient Delivery Technology คือการห่อหุ้มสารอาหารด้วยชั้นไขมันคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์ วิธีนี้ช่วยปกป้องสารอาหารจากกรดในกระเพาะอาหาร ช่วยให้ดูดซึมได้ลึกกว่า วิธีการแบบดั้งเดิมตรงเป้าหมายเซลล์ และให้ผลลัพธ์ที่เสถียรและสม่ำเสมอกว่า ผลิตด้วยกระบวนการไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช้แรงดัน เพื่อรักษาพลังของสารสำคัญทุกชนิดไว้ให้สูงที่สุด และ Body Vitality ยังได้รับการขึ้นทะเบียนใน pdr.net ด้วย ซึ่งเป็นฐานข้อมูลทางการแพทย์ที่แพทย์และโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกาใช้ เพื่อรับประกันมาตรฐานความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในระดับสากล ผลลัพธ์คือสมองใสขึ้น อึดขึ้น และฟื้นตัวไวขึ้นในทุกกิจกรรม ดำเนินการโดย Envisionary Life อาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป